มีแถมไหมพอน้อยไม่แถมเนาะ พอน้อยผมไม่กล้าตัดสินใจต้องให้ท่านผู้ว่าอยู่ถ้าท่านผู้ว่าอยู่ท่านผู้ว่าแถมเลยนะวันอย่างเงี้ย ซื้อ10ใบแถม1ใบเลย ครับติดต่อเลยนะครับติดต่อทางเจ้าหน้าที่ครับติดต่อพี่อสเลยครับซื้อบัตรแล้วครับมายื่นเลยครับมายื่นเลยท่านตักเองได้ครับตักเลยแต่ห้ามแกะเองเท่านั้นเองครับ แกะต้องเป็นของเจ้าหน้าที่ เขาแกะให้ครับไปยื่นทางเนี้ยครับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคลังจังหวัดเลยนะครับแกะให้แล้วก็มารับรางวัลครับ ให้ท่านตักเองครับท่านไม่เข้าใจก็ถามทางเจ้าหน้าที่ทางพี่อส ครับถามครับทางจังหวัดได้เลยนะครับ ขั้นตอนไม่ยากครับมาเดิมอ้าวครับมอบแล้วครับจักรยานครับซื้อ20 บาทเองใช่ไหม <laughs> ซื้อ101แหม มาอุดหนุนทุกปีนะพี่คนนี้จำได้ใช่ไหมครับดีมากเลยพี่เราช่วยกันครับทำไมหัวเราะทำไมเพิ่งมาเลย <laughs> มาทุกปีอุดหนุนทุกปีครับเนี่ยครับ มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากปากตมค่ะ
ปักตุ่มปักตุ่มปักชมคุณบ่ เชียงคานโอ้มีน้องเชียงคานเนาะ ปักตุ่มอยู่ทางโมโมสักไก่วะก็เมนบ่เมนบ่ เนาะไปบ้านไทยนี่เนาะคนไล่ก็ได้นะครับสักไก่วะครับ
พวกกันไหน
เนาะ มันเนาะ แม่นบ่ โอ้ยครับบ่เนาะอยู่ไหนครับเงินเลยอบตปากตูมครับคุณนนท์ตลอดครับคุณนนท์สลักทองครับตอนนี้น้ำบ้านหนูเนาะ ก็มาครับเวลามีงานก็เลย มาก็สถานการณ์โควิดก็จริงครับแต่ว่าท่านที่มานี่ท่านผ่านกระบวนการทุกขั้นตอนแล้วท่านปลอดภัยแน่นอนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขากรองให้นะครับใครที่สงสัยนี่เขาตรวจ ATK ให้เลยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาถ้าสงสัยถ้ามีเชื้อก็ไม่ได้เข้าคนที่เข้ามาทุกคนยังปลอดภัยทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ คู่มือครับของการจัดงานก็คือโควิด free setting ครับทุกอย่างท่านก็สวมหน้ากากอนามัยสังเกตว่าเราจะเว้นระยะอะไรต่างๆกับตามร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับให้พี่น้องได้สบายใจ ท่านที่อยู่ในงานนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับอันนี้ครับโดยมาตรการที่เราคุมเข้ม จัดงานก็จริงแต่ว่าเราก็มีถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับผู้ที่มาเที่ยวเราก็ต้องปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยินดีที่จะให้บริการ กับเวทีกลางก็มีทุกคืนครับเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาครับสนุกสนานตลอดครับ คุณพี่พยาบาลคนสวยคุณน้องพยาบาลคนสวยถ้าเรียกพี่เขามองหน้าเลย <laughs> ได้อะไรเอ่ยครับ ได้เลยนะ ค้อนตีกิ๊บ มันคืออะไร ตีกิ๊บไปเดินสายไฟนั่นเหรอโอ้ครับอย่าไปตีหัวกันเลยครับตีกิ๊บได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากทางเทคนิคนะครับของทางเทคนิคเลย ครับใช้หลายอย่างครับเอาไว้ป้องกันตัวด้วยเอาไว้ขู่คนที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคุณไอต้า อย่าไปตีสามีเอาขู่ฮอ คุณพยาบาลคนสวยครับจากโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลเลยนี่เหรอครับใช่ไหม ใช่อ๋อครับขอบคุณมากครับ ดูแลกันหมดเลยครับคุณหมอพยาบาลในเรื่องโควิดเนี่ยคุณหมอยังมาเลยครับคุณพยาบาลยังมาเลยครับปลอดภัยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ เชิญเลยนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาครับแวะที่ร้านกาชาดเราก่อนครับอุดหนุนกาชาดวันนี้ท่านได้ทำบุญใหญ่ ร่วมกับทางจังหวัดเลยร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเลยครับ นำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็น รายได้จากการจัดกิจกรรมนะครับไปไว้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับผู้ที่อาจจะ ขาดแคลนขาดโอกาสของเราครับเราช่วยกัน จังหวัดเลยเราจะดูแลกันทุกคน เราจะไปพร้อมๆกันครับ เช่นเดียวกับการ ป้องกันโควิดการจัดกิจกรรมครับท่านผู้ว่านั้นบอกไม่เคยห้ามเลยถ้าใครทำมาตรการ ต่างๆตามที่กำหนดไว้ได้นะครับจัดได้เลยครับ เพียงแต่ว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัย ให้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้ปลอดภัย แล้วก็ให้ภาคธุรกิจทางพ่อค้าแม่ค้าครับได้จำหน่ายสินค้าขายของ ทำให้กระจายรายได้ครับหมุนเวียน เงินในพื้นที่ของเราครับสร้างเศรษฐกิจ ครับเราต้องเดินไปด้วยกัน เราจะต้องทำให้ทุกคนเรานะครับปลอดภัยแล้วก็มีรายได้ อย่างน้อยๆก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับแล้วก็บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยว เราก็จะช่วยกันนะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามมาตรการที่กำหนดไว้ทุกอย่างทุกประการครับ เชิญเลยนะครับท่านที่ผ่านร้านกาชาดครับงานดอกไฟบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย วันนี้วันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ครับวันที่ 5 แล้วงานเรามีทั้งหมด 9 วัน ครับ ก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านท่านมาแล้วนี่ตั้ง